สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็มาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็ต้องพูดกันถึงเรื่องราวของ ตลาดนักเตะนะครับ ตอนนี้ยังไม่ย้ายหรอกแต่ข่าวการย้ายทีมเนี่ยยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรสเปอร์เนี่ย ซอนนะครับซอนฮึงมินเนี่ย จะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ สโมสรสเปอร์เนี่ยได้เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับซอนนะครับ เพื่อการยักษ์ใหญ่เนี่ยมา แย่งตัวซอนไปนะครับ ส่วนเรื่องราวเมื่อคืนนี้ครับเอลกาซิโก้นะครับ ก็ เข้มข้นไหมผมว่าความเข้มข้นมันแตกต่างจากเดิมแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เรอัลมาดริดนะครับเก็บชัยได้เหนือบาร์เซโลนาในบ้านนะครับ ก็ถือว่าเปิดตัวไม่สวยนะครับสำหรับโรนัลด์คูมันนะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีก ถ้าใครดูนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีนะครับเกมคุณภาพจริงๆเมื่อคืนนะครับ ก็เสมอกันไป 0-0 แต่มีบทวิเคราะห์เบื้องหลังนะครับที่แบบว่า น่าสนใจมากนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ เริ่มจากคู่ดึกก่อนนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับก็เปิดบ้านนะครับ เอาชนะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้2-1นะครับ ก็จริงๆเนาะจุดเปลี่ยนมันมีอยู่ในเกมแหละผมก็ดูถ่ายทอดสดนะ ยอมนอนดึกเมื่อคืนนะครับ ก็ถือว่าเก็บ3แต้มไปนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับก็เป็นช่วงหัวค่ำนั่นแหละครับ ก็เป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเสมอกับเชลซีไป0-0นะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมคุณภาพนะครับ เราได้เห็นแล้วว่าแมนยูกับเชลซีเนี่ยโอ้โห สู้กันสนุกมากนะครับ ต้องชื่นชมเมนดี้นะครับผู้รักษาประตูคนใหม่ของเชลซีนะครับ ป้องกันลูกยิงอันตรายหลายลูกมากนะครับ ก็แมนยูนี่เล่นด้วยเกมคุณภาพจริงๆนะครับ มีจุดเปลี่ยนด้วยนะ เรื่องของ VAR นะครับ วันนี้จะมีประเด็นที่พูดถึงด้วยแหละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จบลงที่0-0นะครับ ส่วนควันหลงเกมเอลกาซิโก้นะครับ ก็บาร์เซโลนาเปิดบ้านนะครับ แพ้เรอัลมาดริด1-3นะครับ ก็จุดเปลี่ยนมีเยอะครับ จริงๆอะแรกๆก็เหมือนจะสูสีนะครับ แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเรอัลมาดริดเหนือกว่าบาร์เซโลนาไปเลยนะครับ เมสซี่นี่ผมรู้สึกว่า ความอะไรหลายอย่างเขานะ เปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ค่อยว่ากันใหม่ในเกมต่อไปนะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกนะครับฟูลแลมเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซ1-2นะครับฟูลแลมในสถานการณ์ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ต้องเอาตัวให้รอดให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นผลการแข่งขันอีกคู่นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านนะครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้1-1นะครับนัดนี้เนี่ยซิตี้เสียหายนะครับเสียกุลไปนะครับกุลเจ็บ hamstring แล้วเดี๋ยวดูในรายละเอียดของข่าวนะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่แข่งขันกันไปเกมเมื่อวานนี้นะครับช่วงวันศุกร์ครับก็เป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ0-3นะครับก็ลีดส์ยูไนเต็ดกลับมาแรงอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกจะเริ่มต้นเวลาประมาณ 3 ทุ่มตรงนะครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้สุดมันแน่นอนนะครับวูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลในช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านนะครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ไบรตันเจอกับเวสต์บอมแล้วก็เบอร์สลีย์เจอกับสเปอร์นะครับก็รอติดตามกันได้นะครับโปรแกรมการแข่งขันก็จะมีประมาณนี้นะครับเวลาก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของข่าวการย้ายทีมของแต่ละสโมสรนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยโปรเจกต์ของเรอัลมาดริดก่อนนะครับก็ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่าการที่สโมสรเรอัลมาดริดนะครับจะเซ็นสัญญากับคีเลียน เอ็มบัปเป้นั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับตัวของซีดีซีดานนะครับ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับยังคงมีเจตนาที่ชัดเจนนะครับในการเซ็นสัญญากับคีเลียน เอ็มบัปเป้ ถึงแม้ว่า ซีดีซีดานนะครับอาจในอนาคตอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแต่สโมสรเรอัลมาดริดจะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้เหมือนเดิมแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับแต่เมื่อคืนนะ Perfect Form สำหรับซีดีซีดานที่คุมเรอัลมาดริดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซีดีซีดานกันนะครับ ซีดานให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากจบเกมเอลกลาซิโก้นะครับ เกมจบลงด้วยชัยชนะของเรอัลมาดริดนะครับเหนือบาร์เซโลนาในบ้าน3-1แต่ซีดานนะครับได้บอกกับสื่อนะครับว่า จริงๆแล้วนะครับเป็นที่ถกเถียงกันว่า หลายๆปีที่ผ่านมานะเกมเอลกลาซิโก้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นแต่ในปีนี้มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับซีดีซีดานยอมรับนะครับว่า ตัวของผมกับตัวของลูกทีมนั้นตื่นเต้นมากที่ผลการแข่งขันเป็นอย่างนี้คือเมื่อก่อนที่เจอบาร์เซโลนาเนี่ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแต่ในปีนี้เนี่ยบาร์เซโลนารู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงลงไปนะครับก็คือ drop ลงไปนิดนึงนะครับไม่ใช่นิดละมั้งแต่ผมดูจากเกมมาดริดครองบอลเหนือกว่าเยอะเลยรวมถึง speed และความเร็วความสามารถนักเตะก็เหมือนกันนะครับก็ถือว่า ซีดานได้บอกนะครับว่าเราสมควรได้รับผลการแข่งขันอย่างนี้เพราะทีมของเราเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรมซีดานพูดประมาณนี้นะเกี่ยว แต่ผมภูมิใจในลูกทีมของผมนะและมันก็เป็นประสิทธิภาพที่ดีของลูกทีมของเราเช่นกันนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของซีดานนะที่ยินดีกับลูกทีมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอองตวนกรีซมันกันนะครับ เรื่องราวของกรีซมันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนานะครับก่อนหน้านี้ผมเคยพูดในเรื่องราวของการไม่ขายกรีซมันออกไปนะครับวันนี้นะครับอองตวนกรีซมันได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า เขาไม่ตั้งใจที่ย้ายออกจากบาร์เซโลนาเช่นกันนะครับตามรายงานจากมุนโดดิปอร์ติโวนะครับว่านอกจากบาร์เซโลนาจะไม่ขายกรีซมันแล้วนะครับเขากำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับกรีซมันด้วยนะครับแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยกรีซมันยิงไปแค่15ประตูจากการลงสนาม53นัดให้กับบาร์เซโลนาเท่านั้นนะครับถือว่ายิงน้อยนะ ก็มันมีรายละเอียดหลายอย่างเนาะที่บาร์เซโลนาเป็นอยู่นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรยูเวนตุสและปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับวันนี้ตกเป็นข่าวว่าเขาจะดึงตัวเซลคิโอรามอสมาร่วมทีมนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่ารามอสจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้นะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็อาจจะปล่อยให้รามอสออกไปนี่คือประเด็นสำคัญของข่าวเลยจะปล่อยแต่สถานการณ์ในวันนี้ในเวลานี้นะครับก็จะเป็นสโมสรยูเวนตุสนะครับจะยื่นข้อเสนอให้แต่เรอัลมาดริดนะครับยังไม่เปิดเผยนะว่าเขาเตรียมจะต่อสัญญารามอสหรือไม่นะครับฉะนั้นเดี๋ยวดูสถิติของรามอสก่อน655 นัด ลงสนามให้กับเรอัลมาดริดในเป็นเวลา10 ปีเล่นตำแหน่งกองหลังนะครับก็ถือว่าเป็นคนเก่าคนแก่ตอนนี้อายุ34 ปีแล้วครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามาดริดจะต่อสัญญาเซลคิโอรามอสหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาดามา ทราโอเร่นะครับวันนี้นะครับสโมสรยูเวนตุสนะครับหลังจากที่ตกเป็นข่าวนะครับว่าจะดึงตัวอาดามา ทราโอเร่นะครับก็วันนี้นะครับยูเวนตุสตามรายงานจากเกาโชเมคาโต้นะได้ยืนยันชัดเจนนะครับว่า เขาจะไม่เซ็นสัญญากับอาดามา ทราโอเร่ชัดๆเลยนะครับ แล้วอาดามา ทราโอเร่เนี่ยกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับวูฟ รับค่าเหนื่อย 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ฉะนั้นหลังจากนี้นะครับก็ยูเวนตุสจะไม่ลงตลาดในการเซ็นสัญญากับอาดามา ทราโอเร่อีกนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับก็เป็นประเด็นเลยนะหลังจากจบเกมนะครับเกมคุณภาพนะครับแมนยูเปิดบ้านเสมอกับเชลซี 0-0 นะครับเราได้เห็นฟอร์มสัมผัสแรกของเอดิสันคาวานี่ไปแล้วนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับคาวานี่ลงสนามลงไปเนี่ยสัมผัสแรกก็เกือบพังประตูได้นะครับแต่สิ่งที่เหนืออื่นใดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมกำลังแบบโมเมนตัมที่ดีมากเลยถึงแม้ว่าเมื่อคืนนี้ จะไม่ส่งแอสซอลตูเซเบ้ลงสนามก็ตามนะครับคือที่แน่ๆนะครับมาคัตแรดฟอร์ดนะครับฮวนมาต้าเนี่ยประสานงานได้ดีมากนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเกมนี้มีจุดเปลี่ยนนะจังหวะที่แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะล็อกคอของอาร์สกูเกต้าหรือเปล่าลูกนั้นไม่ได้จุดโทษนะ VAR ไม่ได้บอกว่าขึ้นจุดโทษหรือตรวจสอบนะครับแต่ เราโฟกัสที่เอดิสันคาวานี่กันนะครับก็โดยรวมนะ คนที่เด่นที่สุดในเกมการแข่งขันก็คือเมนดี้นะครับเอดูราเมนดี้ก็เซฟให้กับเชลซีแบบสุดยอดนะครับหลายๆลูกอะลูกยิงของแรชฟอร์ด แล้วก็ อีกหลายๆลูกนะครับก็ถือว่าตอนนี้ เชลซีอะแข็งแกร่งทุกขุมกำลังละนะครับเหลือกองหลังเดียว ถ้ากองหลังดีนะผมว่ามันจะดีหมดละประตูระดับโลกละฟอร์มอย่างนี้นะ เหลือเซนเตอร์แบ็กนะครับเหลือเซนเตอร์แบ็กที่จะต้องเป็นระดับโลกเดี๋ยวหาไม่ยากเชลซีจะกลับมาสุดยอดอีกครั้งนะครับก็ตามนี้นะครับเกมคุณภาพจริงๆเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนโอเลกุนาโซชานะครับโซชาพูดอะไรกับเอดิสันคาวานี่บ้างนะครับก็โซชาเนี่ยเปลี่ยนคาวานี่ตอนแรกที่ผมลงในข่าวแมนยูเมื่อวานนะครับก็จะลงเป็นตัวจริงอ่ะแต่โซชาเปลี่ยนนะครับ line up ก็เปลี่ยนไม่เอาตูเซเบ้ไม่เอาคาวานี่ไม่เอาเจมส์นะครับเอาคนที่สดลงสนามนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ เอดิสันคาวานี่แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นกองหน้าระดับโลกนะครับมีบุคลิกที่ดีเขาเคลื่อนไหวได้อย่างชาญฉลาดนะครับมีประสบการณ์แล้วก็มีอิทธิพลอย่างมากในเกมการแข่งขันคือคาวานี่ลงมาเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับแล้วที่สำคัญก็คือคาวานี่นะครับอาจจะเล่นในเกมในวันพุธที่จะเจอกับไลซิกด้วยอาจจะตัวจริงก็ได้อะเพราะว่า ความฟิตอะไรแสดงให้เห็นแล้วนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแดนนี่ฟันเดเบกกันนะครับก็เกมไหนที่จะเหมาะกับฟันเดเบกนะครับก็จริงๆ line up อะฟันเดเบกยังไม่ได้เป็นตัวจริงเลยนะครับตั้งแต่คือตอนเนี้ย คือหลายๆคนก็มองว่าโซชาเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่นะครับที่ไม่ส่งเดเบกลงสนามนะครับแต่เดเบกก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าโซชายืนยันแล้วนะครับว่า เกมของเดเบกจะมี คือเขาต้องรอเวลาในการปรับตัวเนี่ยเหตุผลนะครับที่สื่อให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ก็คือ เดเบกเนี่ยจะต้องปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมนี่คือเหตุผลสำคัญของโซชาเลยนะครับก็ยังไงก็ได้ลงสนามเดี๋ยวรอลุ้นกันในเกมกับไลซิกนะครับว่าเขาจะได้ line up เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซลคิโอกุนอังกุโลกันนะครับหลังจากจบเกมที่เสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 1-1 นะครับ ปรากฏว่านะครับกุลนะครับ hamstring อีกแล้วนะครับมีปัญหา hamstring นะครับที่สำคัญก็คือหลังจากนี้นะครับความรุนแรงเนี่ยจะต้องสแกนอีกทีนึงว่า กุลจะต้องพักนานเท่าไหร่นะครับสัญญาของกุลนะครับหมดในปี 2021 นะครับก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะครับก็ถ้าไม่ต่อใหม่เนี่ยดูแล้วนะ แมนซิตี้คงไม่ต่อนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟิลิปสเตโนวิชนะครับสเต วาโนวิชนะครับ ฟิลิปนะครับก็ปรากฏว่าเป็นดาวรุ่งของปาร์ติซานเบลเกรดนะครับเล่นตำแหน่งปีกนะครับก็ ตกลงนะครับเลือกสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ปฏิเสธสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับก็รอ official อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับดีลของฟิลิปสเตวาโนวิชกับแมนซิตี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ VAR กับสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับเมื่อคืนนี้ถ้าใครดูการถ่ายทอดสดนะครับผมก็ดูนะ มันนอกกรอบเขตโทษเอาตรงๆเลยนะแต่ VAR นะครับมีการพูดถึงว่า คล็อปโมโหมากเลยครับ3เกมตั้งแต่เกมนั้นมาจนถึงเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรจาก VAR เลยนะครับคล็อปก็บ่นนะครับตามสูตรเลยว่า บางครั้งเองเนี่ยผมก็อยากเรียกร้องให้พรีเมียร์ลีกเนี่ยมาตรวจสอบด้วยกับความถูกต้องในการตัดสินด้วย VAR นะครับก็ มันไม่ได้ประโยชน์เนาะก็ตามนี้นะครับผมพูดสั้นๆพอนะครับคล็อปบ่นเยอะเหมือนกัน เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอซานคาบักกันนะครับดูเหมือนว่าวันนี้นะครับ อีกหนึ่ง choice ในการเลือกกองหลังมาแทนที่ฟันไดนะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้มีการติดต่อเจรจากับสโมสรชาลเก้04ในการเซ็นสัญญากับโอซานคาบักนะครับก็ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ด้วยนะครับว่าชาลเก้04นะครับก็โอเคคือคำว่าโอเคในที่นี้คือมีการคุยกันจริงๆแล้วครับกับการเจรจาในเดือนมกราคมนี้นะครับด้วยค่าตัวประมาณ30ล้านปอนด์นะครับลิเวอร์พูลนะครับจะจ่ายให้ก่อน20ล้านปอนด์และรายละเอียดอีก10ล้านปอนด์จะจ่ายเพิ่มให้ทีหลังนะครับนี่คือรายละเอียดของการเจรจากันเมื่อวานนะครับแต่ว่าการใช้ฟาบินโย เล่นเซนเตอร์แบ็กนะระยะยาวเนี่ยคงไม่ไหวหรอกนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซอนเฮืองมินนะครับผมพูดในประเด็นเปิดข่าวไปแล้วนะครับ สัญญาใหม่ของซองนะครับจะมีมูลค่า52ล้านปอนด์นะครับซองนะครับจะได้เล่นขออภัยครับซองได้ลงสนามให้กับสเปอร์ไปแล้วนะครับยิงไป94ลูกจากการลงสนาม237นัดให้กับสโมสรสเปอร์ทั้งหมดนะครับทีนี้เนี่ยค่าเหนื่อยใหม่ของซอนนะครับจะอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็จะต่อสัญญาเพิ่มไปจนถึงปี 2025 ไปเลยนะครับก็จะตกประมาณ10ล้านปอนด์ต่อปีประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของอาคาดิอุสมิลิกนะครับอาคาดิอุสมิลิกนะครับก็ได้รับความสนใจจากสโมสรสเปอร์นะครับซึ่งโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยต้องการเสริมกองหน้าเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายในการที่จะดึงมิลิกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ค่าเหนื่อยของเขาเหรอค่าเหนื่อยของเขาจะอยู่ที่ประมาณ7ล้านยูโรต่อปีนะครับก็สัญญาจะหมดนะครับอาจจะเซ็นฟรีได้ในเดือนมกราคมนี้นะครับเอาเป็นว่า ในดีลของอาคาดิอุสมิลิกเนี่ยที่จะเซ็นสัญญากับสเปอร์เนี่ยรอ official อย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับเพราะว่าเขาจะเซ็นกันในเดือนมกราคมนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับจังหวะที่แม็กควายเนี่ย ล็อกคอ ของใครนะ อัสคูเกต้าเนี่ยครับเราจะเห็นว่าลูกนี้มันควรจะเป็นจุดโทษนะแฟรงค์แลมพาร์ดนี่โมโหมากเลยสำหรับลูกนี้นะครับแล้วก็พูดถึงว่า VAR เนี่ย เขาได้ตรวจสอบจริงหรือเปล่านะครับก็ผมเอาสั้นๆแค่นี้พอนะครับโหแลมพาร์ดบ่นเยอะมากนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีเมอร์สันพาราเอมิลี่กันนะครับดูเหมือนว่านะครับเจ้าตัวเองเนี่ยเดือนมกราคมเนี่ยขอไปอีกรอบแล้วกันนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการของหลายๆสโมสรนะครับล่าช้ามากอีเมอร์สันก็ไม่ได้ย้ายในที่สุดนะครับแต่สัญญาของอีเมอร์สันกับเชลซีจะหมดในปี 2022 และในเดือนมกราคมนี้เขาต้องการย้ายออกจริงๆแล้วนะครับก็เอาแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอร์จินโญ่นะครับจอร์จินโญ่กับ สโมสรอาร์เซนอลนะครับยังมีความเป็นไปได้นะ จอร์จินโญ่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าดูเหมือนว่านะครับสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยสนใจที่ดึงฮาเซมเอดูอามาร่วมทีมก่อนหน้านี้ได้ปาเต้แล้วนะครับจอร์จินโญ่นะครับก็เปิดเผยนะครับว่าผมเชื่อว่านะสโมสรอาร์เซนอลก็จับตาดูสถานการณ์ของผมเหมือนกันนะครับซึ่งในเวลานี้เองเนี่ย ตัวของจอร์จินโญ่ก็มีความเชื่อมโยงกับสโมสรยูเวนตุสด้วยนะครับฉะนั้นออกได้หลายทางนะครับที่จอร์จินโญ่เนี่ยจะไปอยู่กับสโมสร ยูเวนตุส ก็มีความเป็นไปได้นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะแต่อาร์เซนอลก็มีโอกาสได้ตัวของจอร์จินโญ่เช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาร์กอสโซโฮกันนะครับวันนี้สโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับต้องการเซ็นสัญญากับมาร์กอสโซโฮในเดือนมกราคมนี้นะครับตามรายงานนะครับว่าคริสไวเดอร์นะครับเตรียมที่จะให้โลโฮเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะครับโลโฮเองเนี่ยไม่ได้ลงสนามให้กับแมนยูมานานมากแล้วนะครับก็ เอาตรงๆเลยเนาะ คือจริงๆย้าย มาจากสปอร์ติ้งลิสบอนในปี 2014 นะครับก็ลงสนามให้กับแมนยูไปทั้งหมด 122 นัดแค่นั้นนะครับก็มกราคมนี้รู้กันนะครับจะได้ไปอยู่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาเซโลเบียซ่ากันนะครับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับยังไม่หยุดเสริมทัพนะวันนี้นะครับเขาจะเสริมทัพนะครับที่นักเตะที่ชื่อว่าชอนแม็กกูนะครับชอนแม็กกูเนี่ยเล่นตำแหน่งกองกลางเป็นตัวลุกนะครับและอายุแค่15 ปีแค่นั้นเองนะครับโอ้โหเสริมนี่เผื่ออนาคตเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการปั้นนักเตะระดับสุดยอดของมาซิโรเบียซ่าจริงๆนะครับต้องชื่นชมเบียซ่าตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ฮัสเซมเอดูอากันนะครับดูเหมือนว่านะครับสโมสรโอลิมปิกลียงนะครับเปิดทางการย้ายทีมให้อาร์เซนอลแล้วนะครับตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอนนะครับมีการพูดถึงว่า AUR เนี่ยจะเป็นดีลเดือนมกราคมนี้เพราะว่า AUR เองเนี่ยเขาต้องการย้ายทีมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับดูแล้วอาร์เซนอลจะประสบความสำเร็จในเดือนมกราคมนี้ค่าเหนื่อยค่าตัวก็ตามที่ตกลงไปนะครับก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไลออนเบอร์ทานนะครับก็ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเซาท์แฮมป์ตันเรียบร้อยนะครับก็เบอร์ทานเนี่ยอายุ31ปีแล้วนะครับก็สัญญาจะหมดเพิ่มสัญญาไปแล้วนะครับจะหมดในปี 2023 นะครับก็ยินดีกับเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับวันนี้นะครับจะมีเกมการแข่งขันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับระหว่างบิ๊กแมตช์ เอซีมิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่านะครับก็ผมไม่ค่อยได้พูดถึงกัลโช่เซเรียอาเท่าไหร่หรอกนะครับก็วันนี้เองเนี่ยมีคือเอาตรงนะเป็นเกมใหญ่สถิติของมิลานนะครับชนะรวดเลยในขณะที่โรม่าเนี่ยเสมอแล้วก็ แพ้มาแต่ ชนะ3นัดล่าสุดนะครับฉะนั้นในวันนี้นะครับมิลานเล่นในบ้านเนี่ยชนะรวดมาเลยก็มีโอกาสเก็บชัยเหนือโรม่าได้นะครับแต่สำนักข่าวต่างประเทศทำนายผลการแข่งขันของบิ๊กแมตช์คู่นี้ไว้นะครับว่า เอซีมิลานนะครับจะเปิดบ้านเสมอกับโรม่าไป1-1นะครับก็นานๆน่าจะได้มีการพูดถึงไอ้นะกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับก็เรื่องราวสำคัญนะครับเกมเอลกลาซิโก้นะถึงแม้ว่าเรอัลมาดริดจะเก็บชัยได้นะครับแต่อนาคตของซีดานยังไม่แน่นอนนะครับสโมสรเรอัลมาดริดแจ้งไปแล้วนะเขาจะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ ไม่มีซีดานเขาก็เซ็นนี่นะครับเป็นคำชัดเจนมากๆเลยส่วนเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลเชลซีที่มีปัญหาเรื่องของ VAR นะครับก็ต้องดูกันต่อไปแหละเพราะว่ามันเกมมันจบไปแล้วนะครับโฟกัสกันเป็นเกมๆไปส่วนการต่อสัญญาฉบับใหม่ของซอนเฮืองมินนะครับรออีกครั้งนะครับเดี๋ยวคง official เร็วๆนี้แหละนะครับจะต่อสัญญา3ปีรับค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ